สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Product จากทาง Fennix นะครับที่สนับสนุนการรีวิวโดย TopValue ครับจากเก้าอี้ gaming ครับสู่เก้าอี้ Ergonomic หรือว่าเก้าอี้สายนั่งทำงานครับยังคงคอนเซปต์เดิมครับก็คือเก้าอี้ในราคาที่คนสามารถจับต้องได้นะครับวันนี้บอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ 2,990 บาทนะครับก็จัดได้ว่าเป็นเก้าอี้ Ergonomic ในกลุ่ม New Entry ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาดูว่า 2,990 บาทเนี่ยนั่งได้จริงเหรอนะครับนั่งแล้วสบายไหมฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาดูครับ อันดับแรกนะครับสิ่งที่เราต้องคุยกันก็คือวัสดุที่ใช้ทำนะครับด้วยราคาเท่านี้นะครับเราไม่ต้องไปคาดหวังในเรื่องของความหรูหราอยู่แล้วครับทำจากพลาสติกแบบโพลีโพรพิลีนนะครับเนื้อพลาสติกก็ธรรมดาธรรมดาครับไม่เน้นหรูไม่เน้นสวยนะครับเน้นใช้งานแต่อย่าคิดว่ามันไม่แข็งแรงนะครับเหนียวแข็งแรงทนทานดีมากๆครับผมใช้งานมาเกือบ2เดือนเต็มๆได้ละสบายๆครับสิ่งที่ผมชอบก็คือในด้านงานดีไซน์ครับมันดูแล้วไม่น่าเบื่อนะครับมีเส้นสายที่มันเท่ๆคมๆนะครับมีการทำเหลี่ยมมุมเพื่อให้มันเป็นเส้นตัดกันครับไม่ได้แบบทื่อๆเหมือนเก้าอี้ในเรทราคานี้ทั่วๆไปนะครับในด้านงานดีไซน์นี่ถือว่าทำมาได้ดีเลยครับโครงเก้าอี้ที่ด้านหลังก็ออกแบบมาได้สวยดีทีเดียวครับมีความ sport gaming นิดๆด้วยนะครับแต่จะบอกว่ามันเป็นพลาสติกทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับตัวฐานที่รองรับน้ำหนักที่บริเวณก้นเป็นเหล็กนะครับรวมถึงเสาที่เอาไว้รองรับน้ำหนักที่แผ่นหลังก็เป็นเสาเหล็กนะครับแข็งแรงมากๆครับไม่ต้องเป็นห่วงเลย ตัวเบาะเป็นผ้าครับข้อดีของผ้าก็คือมันไม่สะสมความร้อนครับระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเวลาที่เหงื่อออกนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะสะสมพวกฝุ่นพวกเส้นผมสิ่งสกปรกได้ง่ายกว่าครับใช้ทำความสะอาดยากกว่าผมใช้มาเกือบๆ2เดือนก็ถึงเวลาที่ต้องเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดแล้วครับ สิ่งที่ต้องชื่นชมเลยนะครับก็คือขนาดของเบาะครับใหญ่มากๆครับแล้วด้วยความที่เบาะมันใหญ่นะครับมันก็เลยส่งผลให้ระยะห่างของที่วางแขนทั้งสองข้างเนี่ยมันกว้างตามไปด้วยนะครับก็เลยส่งผลให้ภาพรวมหรือว่าขนาด dimension ของตัวเก้าอี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็โอ่อ่ามากๆนะครับนั่งสบายมากๆผมว่าผู้ชายหนักสัก80บวกๆก็ยังนั่งได้อยู่ครับ ผมสามารถที่จะยกขาขึ้นมานั่งขัดสมาธิได้แบบสบายๆเลยครับเข่าไม่ติดเลยซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบเปลี่ยนมานั่งท่านี้เวลาที่เมื่อยใช่ไหมครับมันแก้เมื่อยได้ดีเหมือนกันนะรวมถึงความยาวของเบาะก็ทำการบ้านมาดีจริงๆครับมันยาวมาจรดข้อพับที่ขาของเราเลยนะครับทำให้การนั่งในระยะยาวเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้มาดูพนักพิงหลังกันบ้างครับถือว่าเป็นหนึ่งในจุดขายของเขาได้เลยนะครับกับราคานี้วัสดุที่ใช้ทำนะครับจะเป็นโพลีอีสเตอร์บวกกับไนลอนแบบถักนะครับมีความทนทานสูงครับเส้นใยเหนียวดีมากๆข้อดีของการใช้ตาข่ายก็คือมันสามารถที่จะรองรับสรีระหลังของเราได้หลากหลายรูปแบบมากๆครับไม่ได้ถูก fix ด้วยการขึ้นโครงมานะครับเมื่อทิ้งน้ำหนักลงไปนะครับต้องบอกเลยว่าสบายทีเดียวครับทำได้เกินราคาเลยครับตรงจุดนี้ครับ สรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะที่รองรับน้ำหนักของก้นของเรานะครับหรือว่าพนักพิงหลังเนี่ยผมให้สอบผ่านไปแบบสบายๆเลยครับในเรื่องของความนั่งสบายนะครับตัวนี้นั่งสบายจริงๆครับจุดที่ผมอยากจะพาดูต่อมานะครับก็คือ headrest ครับหรือว่าพนักพิงศีรษะจะบอกว่ามีก็ไม่ได้นะครับไม่มีก็ไม่เชิงครับ มันมีแต่ไม่ได้เป็นแบบแยกส่วนแยกฟังก์ชันการใช้งานครับมันต่อยาวขึ้นมาจากพนักพิงหลังแบบนี้เลยครับซึ่งก็แปลว่ามันปรับระดับสูงต่ำไม่ได้นะครับปรับองศาอะไรใดๆไม่ได้เลยครับ ทีนี้มาดูที่พักแขนหรือว่า arm rest กันบ้างนะครับยังคงใช้วัสดุเป็นผ้าครับดีไซน์เนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าสวยเอาเรื่องเลยนะครับแต่ด้วยราคาของเขานะครับเขาก็เลยไม่ได้เก็บงานด้านในมาให้นะครับปล่อยเปลือยๆแบบนี้เลยครับในส่วนของความยาวก็ยาวตั้งแต่ข้อศอกนะครับไปจรดที่เกือบๆปลายนิ้วเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยองศาของที่พักแขนจะเชิดขึ้นเล็กน้อยครับข้างในจะบุด้วยฟองน้ำนุ่มๆครับ ถามว่านั่งสบายไหมสบายนะครับถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลยครับแต่ว่าแอบอยากได้สูงกว่านี้อีกสัก 2-3 เซนครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับคือเวลานั่งเนี่ยรู้สึกว่าไหล่มันจะค่อนข้างลู่ลงนะครับแบบว่าทิ้งตัวมากไปนิดนึงครับ ที่พักแขนปรับระดับสูงต่ำไม่ได้นะครับปรับเลื่อนเข้าออกไม่ได้บิดองศาเข้าหาตัวไม่ได้นะครับ fix มาเลยครับแต่กับราคานี้ก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดอะไรครับ ตัวขาทำมาจากพลาสติกแบบ5ก้านนะครับล้อหมุนอิสระครับอาจจะไม่ได้ลื่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับทำมาจากโพลีโพรพิลีนเหมือนกันนะครับตัวเก้าอี้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดที่100กิโลกรัมเลยครับ สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วสนใจ product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับการสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับ จะบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้มีสีขาวด้วยนะครับแล้วแอบงอน TopValue เบาๆนะครับที่ส่งสีดำมาให้เห็นสีขาวแล้วอยากได้สีขาวเลยครับสวยมากๆครับลองเข้าไปดูใน Link ดูได้ครับสีขาวสวยมากๆจริงๆครับ ทีนี้พาดูตัวเก้าอี้ไปแล้วนะครับเรามาพูดกันในเรื่องของการใช้งานจริงกันบ้างครับเรามาเริ่มมาจากความสูงของตัวเก้าอี้ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับตำแหน่งต่ำสุดครับจะอยู่ที่32เซนโดยประมาณครับ บอกเลยว่าเตี้ยขั้นสุดครับไม่เคยเจอเก้าอี้อะไรจะปรับได้เตี้ยขนาดนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับความสูงสูงสุดจะอยู่ที่40เซนครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่32เซนอย่างที่บอกไปครับแปลว่ามันปรับได้ประมาณ 8-9 เซนติเมตรครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับเก้าอี้ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะปรับสูงสุดแล้วนะครับ40เซนเนี่ยมันก็ยังถือว่าแอบเตี้ยไปนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับเก้าอี้ทั่วๆไปครับที่เขาจะอยู่กันสัก 43-45 เซนนะครับมันเตี้ยไปนิดนึงครับ เพราะความสูงของที่พักแขนมันไม่ถึงขอบโต๊ะตามหลัก ergonomic นะครับทำให้เวลาที่เรานั่งทำงานครับแขนมันจะต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับก็คือวางพาดสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับซึ่งถามว่ามันแย่ไหมเมื่อนั่งทำงานจริงๆก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็แน่นอนครับว่าก็ต้องยอมรับว่าถ้านั่งเป็นระยะเวลาที่แบบนานๆนานจริงๆเลยนะครับมันก็อาจจะมีอาการเมื่อยล้าบ้างนะครับช่วง เนี่ย <laughs> เก้าอี้มันมีเสียงนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเอาเป็นว่าไหนๆก็โผล่มาแล้วนะครับเป็นจุดพิจารณาเลยนะครับเก้าอี้ตัวนี้มันจะมีเสียงออดแอดออดแอดนิดนึงนะครับตรงช่วงบริเวณข้อต่อนะครับด้วยเรทราคาของมันนะครับอ่ะต่อนะครับในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับเวลาที่เรายกแขนขึ้นมานิดนึงนะครับลองเอามือจับที่บริเวณกล้ามเนื้อไตรเซปของตัวเองดูนะครับตรงบริเวณนี้นะครับมันจะมีอาการเกร็งอ่อนๆขึ้นมานะครับถ้ามือจับจะเริ่มรู้สึกได้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่านิดเดียวจริงๆครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสูงของโต๊ะของแต่ละคนด้วยนะครับโต๊ะของผมเนี่ยสูง 75 เซนครับดังนั้นถ้าโต๊ะของใครที่สูงน้อยกว่านี้ลงไปนะครับก็น่าจะพอดีพอดีครับรวมถึงถ้าโต๊ะของใครที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้อยู่แล้วแล้วปรับได้ต่ำกว่า 75 เซนอันนี้ก็สบายๆหายห่วงครับ รวมถึงด้วยความที่ตัว armrest มันปรับองศาหรือว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้เลยนะครับมันก็ส่งผลให้เวลาที่เรานั่งทำงานนะครับการที่มือของเรามันต้องหุบเข้ามาแบบนี้นะครับเป็น position แบบนี้มันก็อาจจะมีอาการเมื่อยล้านิดนึงนะครับมันจะฝืนๆธรรมชาติหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มี armrest มารองรับนะครับก็อาจจะทำให้รู้สึกเมื่อยนิดนึงเมื่อนั่งนานๆครับ ทีนี้เจ้า headrest หรือว่าพนักพิงศีรษะล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยมันเกิดมาเพื่อสำหรับการผ่อนคลายเท่านั้นนะครับไม่ใช่พนักพิงศีรษะที่แบบช่วยดันคอเราให้แบบตั้งตรงเพื่อนั่งทำงานแบบจริงๆจังๆอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือเวลาที่เราทำงานมาเหนื่อยๆเล่นเกมมาหนักๆนะครับให้เอนหัวไปแบบนี้นะครับต้องยอมรับเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเขาวาง position มาค่อนข้างดีครับก็คือ พอเอนหัวไปแล้วเนี่ย <laughs> มันสบายนะครับก็คือมันรู้สึกว่าแบบมันเป็นธรรมชาตินะครับมันไม่ฝืนมันไม่รู้สึกเหมือนมีอะไรมาดัดมาดันคอเรานะครับดังนั้นผมว่ามันเหมาะสำหรับการนั่งผ่อนคลายนะครับเวลาที่แบบทำงานมาเหนื่อยๆแล้วนะครับนั่งแบบนี้โอเคเลยครับ นอกจากนี้นะครับตัวพนักพิงหลังก็สามารถที่จะปรับเอนได้ด้วยนะครับให้ดึงก้านตัวที่2ขึ้นครับอาจจะดึงยากหน่อยนะครับฝืนมันไปเลยครับจากนั้นก็ดันหลังไปได้เลยครับพอใจตรงไหนก็ดันก้านลงกลับเข้าที่เดิมนะครับมันก็จะล็อกตำแหน่งตรงจุดนั้นให้เลยครับจากตำแหน่งตั้งตรงที่ 90 องศาเป็น 135 องศานะครับซึ่งเมื่อปรับไปจนสุดเนี่ยสบายมากๆครับตำแหน่งของที่รองศีรษะจะเป็นหมอนไปในตัวเลยครับสามารถนั่งงีบเป็นช่วงสั้นๆได้เลยครับต้องยอมรับเลยครับว่าตาข่ายที่พิงหลังเนี่ยทำหน้าที่ของมันได้ยอดเยี่ยมมากๆครับกระจายน้ำหนักของแผ่นหลังได้ดีจริงๆ position นี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายนั่งสบายไหมนะครับจริงๆก็เป็นคำถามแรกแหละที่วนกลับมาถามใหม่นะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับจุดที่ดีที่สุดของเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็คือไนลอนที่อยู่ข้างหลังนี่แหละครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าราคาเท่านี้นี่ชมบ่อยมากเลยนะไนลอนนะครับซับแรงได้ดีนะครับกระจายน้ำหนักได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าจุดที่น่าเป็นห่วงจริงก็น่าจะเป็นในเรื่องของความสูงนะครับที่ผมว่ามันเตี้ยไปนิดนึงนะครับอยากได้อีกสัก3เซน5เซนครับจะดีมากๆเลยนะครับรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานที่อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับแบบไม่ได้ปรับนั่นปรับนี่แบบ adjust ได้เต็มที่ให้เข้ากับสรีระนะครับเรียกได้ว่าให้มาแบบเบสิกพื้นฐานครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อใช้งานมานานขนาดนี้นะครับก็ต้องเจอจุดที่ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับก็คือวัสดุผ้าที่เขาใช้บุตัวเบาะกับตัวพนักพิงแขนนะครับคือถ้าเกิดเป็น position การนั่งปกติตัวเบาะเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเพราะยังไงเราก็ใส่กางเกงกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงแขนเนี่ยเราจะเปลือยแขนอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งถ้าวางแบบปกติเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเวลาที่เรานั่งเท้าแขนนะครับยกข้อศอกขึ้นมาหรือเป็น position ที่แบบหยิบมือถือขึ้นมาเล่นหรือว่าเล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราทิ้งน้ำหนักไปที่แขนที่ศอกเนี่ย ถ้านานจนเกินไปนะครับมันจะรู้สึกแสบๆนิดๆนะครับอันนี้เป็นจุดที่อยากให้ทาง Fennix นะครับปรับปรุงในเรื่องของวัสดุเนื้อผ้านะครับให้มันเนียนนุ่มละเอียดแล้วก็ soft ขึ้นนะครับตอนนี้มันอาจจะหยาบไปนิดนึงนะครับประมาณนี้ครับ ทีนี้ถามว่าเก้าอี้ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับแน่นอนครับมันเหมาะสำหรับคนที่ยังมีงบจำกัดนะครับแล้วอยากหาเก้าอี้มานั่งทำงานนั่งสบายๆสักตัวหนึ่งนะครับที่แบบไม่เน้นฟังก์ชันเสริมไม่เน้นฟังก์ชันหวือหวานะครับเรียกได้ว่าเอาแบบดิบๆเดิมๆนี่แหละแต่ใช้งานได้ดีก็ถือว่าตอบโจทย์กับราคาครับหรืออาจจะเป็นคนที่มีเก้าอี้ ergonomic แบบ full function ตัวหลักอยู่แล้วนะครับจะหาตัวสำรองมาใช้ตามมุมต่างๆของบ้านตามห้องนั้นห้องนี้โต๊ะในห้องนอนอะไรแบบนี้ครับใช้แบบพอกรุบกริบหอมปากหอมคอนะครับเพราะว่ายังไงแล้วก็มีเก้าอี้ตัวหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่าคนที่สั่งเก้าอี้ ergonomic แบบ full function ไปแล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าเก้าอี้พวกนี้บางทีแบบของหมดใช่ไหมครับแบบต้องรอสต็อกบ้างละรอของมาส่งบางทีเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยแล้วเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้เก้าอี้จริงๆนะครับก็อาจจะซื้อตัวนี้มาใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับรอตัวหลักมานะครับแล้วพอตัวหลักมาปุ๊บเราก็ค่อยปลดตัวนี้ไปเป็นตัวสำรองแทนครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาเก้าอี้ในราคาที่จับต้องได้นะครับมา work from home นะครับช่วงนี้เราทำงานที่บ้านกันค่อนข้างเยอะเนาะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม1ครั้งต่อ1คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย